สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น COM7 ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ เคาะ COM7 COM7 ตั้งเป้ารายได้ปี หกห้า เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายสาขาเดิมที่เติบโต โดย ทู เอ็ม หกห้า ขยายตัวไปกว่า Double Digit ไปแล้ว จาก demand ในสินค้ากลุ่ม Work from Home และ cryptocurrency ที่เติบโตขึ้น รวมถึงยอดขาย iPhone ผลิตภัณฑ์แบรนด์ Apple ที่ยังขายดีทั้งในรุ่นปัจจุบันและรุ่นก่อนหน้า ด้านการขยายการเปิดสาขาจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา ในรูปแบบ Stand Alone นอกศูนย์การค้ามากขึ้น เพื่อเป็นฐานในการเติบโตและเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น ซึ่งหลังจากการได้เข้าไปบริหาร Power One ในเครือของ ไอ เอ็ม แอล สามสิบ สาขาได้เปลี่ยนเป็นร้านบานาน่าเรียบร้อยแล้ว ในช่วงต้นปี หกห้า ซึ่งช่วยให้ COM7 ขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นทั้งสินค้า ไอ ที Smart Home และเครื่องใช้ไฟฟ้า ขณะที่ได้เพิ่มตัวแทนจำหน่าย Sole Distributor สินค้ากลุ่ม เอ ไอ โอ ที ให้แบรนด์ Realme รวมทั้งสินค้ากลุ่มสมาร์ทโฟนทั่วประเทศ เป็นการขายตลาดสมาร์ทโฟนในยุค ห้าจี ที่ความต้องการผู้บริโภคเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ในไตรมาสที่ สอง ของปี หกห้า จะเปิดเว็บไซต์ สตูดิโอเซเว่น ดอท คอม เพื่อเข้าถึงลูกค้าออนไลน์มากขึ้น ภาพรวมผลประกอบการปี หกสี่ รายงานกำไรสุทธิอยู่ที่ สองจุดหกสาม พันล้านบาท ขยายตัว เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเพิ่มขึ้นของ จี พี เอ็ม เป็น สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่ระดับ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากการจัดโปรโมชั่นในช่วงล็อกดาวน์ และบริษัทสามารถจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เติบโตทั้งธุรกิจค้าปลีก ซึ่งมียอดขายเติบโตในทุกกลุ่ม โดยเฉพาะแบรนด์ Apple ส่วนช่องทางอื่นๆ ขยายตัวตาม ตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าประเภทมือถือและ ไอ โอ ที ที่เพิ่มขึ้น และกำไรสินเชื่อเช่าซื้อกลุ่ม ไอ ที แนะนำเคาะ ทางด้านปัจจัยเทคนิค แนวโน้มการแกว่งตัวแท่งเทียนเป็นการแกว่งตัวขึ้นตามกันกับการเรียงตัวของ เอส เอ็ม เอ ที่อยู่ในภาวะ bullish ระยะสั้น ปรับตัวทดสอบแนวรับ เอส เอ็ม เอ สิบสาม วัน สี่สิบเอ็ด ยืนมั่นคงแนวโน้มขึ้นต่อเนื่อง โดยกรอบแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสามถึงสี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ทดสอบผ่านเป็นสัญญาณซื้อ สอดคล้องกับค่าสัญญาณ Slow เอส ที โอ และ อาร์ เอส ไอ เพื่อต่อยอดขาขึ้นสร้างจุดสูงใหม่ คำแนะนำของ เอ เอส แอล กรณีมีหุ้นถือเพิ่มการลงทุน แนวต้าน สี่สิบสามถึงสี่สิบสามจุดห้า มีโอกาสทดสอบ กรณีไม่มีหุ้นซื้อระยะสั้น เน้นยืนแนวรับ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ถึง สี่สิบเอ็ด ไม่ควรต่ำกว่า โบรกเกอร์ สาม รายออกบทวิเคราะห์หุ้นบริษัท COM7 จำกัดมหาชน หรือ COM7 โดยคาดการณ์ว่ากำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเติบโตต่อเนื่องจากปีก่อน และโบรกเกอร์แห่ปรับราคาเป้าหมายเพิ่มขึ้น บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที แนะนำซื้อหุ้น COM7 โดยให้ราคาเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อหุ้น จากการเพิ่มช่องทางการขายประเภทสินค้าพาร์ทเนอร์และการขยายธุรกิจสินเชื่อเงินผ่อน ซึ่งหนุนให้บริษัทผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกสินค้าไอทีรายใหญ่ในตลาดอย่างครบวงจรด้วยส่วนแบ่งการตลาดที่สูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ฝ่ายวิจัย เค ที บี เอส ที มีมุมมองเป็นบวกต่อการประชุมนักวิเคราะห์วานนี้ จากรายได้ที่จะขยายตัวต่อเนื่อง หนุนโดยจำนวนสาขาที่สูงขึ้นเพิ่มประเภทสินค้ากลุ่ม Home Appliance ผ่านช่องทาง Index Living Mall เพิ่ม Consignment กับ Power Buy รายได้จาก E-commerce และธุรกิจให้สินเชื่อที่จะเพิ่มขึ้นสูง โดยยังคงประมาณการกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ สามจุดสามห้า พันล้านบาท เติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน จากรายได้ที่ขยายตัวและ เอส จี แอนด์ เอ Sales ลดลง ตามความสามารถในการบริหารสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยระบุว่า แม้สถานการณ์ขาดแคลนชิปจะยังดำเนินต่อไป แต่ยอดขายนับตั้งแต่ต้นปีของ COM7 ยังโตได้ถึงสองหลัก ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะประสิทธิภาพในการบริหารจัดการสินค้าคงคลังและกลยุทธ์การตลาด ทำให้บริษัทได้อานิสงส์จากอุปสงค์และมาตรการการกระตุ้นของภาครัฐ ช็อปดีมีคืน ดังนั้นจึงคาดว่าผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้จะเติบโตเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ฝ่ายวิจัย เค จี ไอ คาดว่ายอดขายของ COM7 จะเติบโตได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเมื่อบวกกับโครงสร้างค่าใช้จ่ายน่าจะทำให้บริษัทเกิดการประหยัดต่อขนาด จึงได้รับปรับสมมติฐานใหม่ ซึ่งทำให้ได้ปรับเพิ่มปริมาณประมาณการกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้
1 23ห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยสรุปแล้วคาดว่ากำไรสุทธิของ COM7 จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งถึงปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นจากเดิม เก้าสิบห้า บาทต่อหุ้น เป็น หนึ่งร้อยสี่ บาทต่อหุ้น แนะนำซื้อ บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสได้ปรับเพิ่มราคาเป้าหมายใหม่ของ COM7 เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบแปด บาทต่อหุ้นจากเดิม แปดสิบ บาทต่อหุ้น พร้อมปรับประมาณการกำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มองภาพรวมการเติบโตปีนี้ของ COM7 จะพยายามขยายสัดส่วนรายได้ไปยังกลุ่มสินค้าอื่น นอกเหนือจากสินค้ากลุ่มมือถือแท็บเล็ตมากขึ้น ทั้งผ่านร้านค้าตัวเองและร่วมมือกับคู่ค้ารายใหญ่ เพื่อขยายตลาดให้สามารถรองรับการเติบโตสำหรับฐานรายได้ที่ใหญ่ขึ้นมาได้ โดยยังคงแนะนำถือจากอัพไซด์ราคาที่จำกัด ราคาหุ้น COM7 ช่วงเที่ยงเคลื่อนไหวอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาท หรือ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าการซื้อขาย ห้าร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น COM7 จากทันหุ้น วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ